สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของแชมป์ดวลเพลงชิงทุนหนึ่งร้อยห้าสมัยจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีต้าร์ได้รับทราบน้องกีต้าร์มีโพสต์ล่าสุดอยู่หนึ่งโพสต์เป็นการส่งกำลังใจให้อาจารย์จินนี่ภูไทมีข้อความว่าปลอดภัยด้วยค่ะอาจารย์สืบเนื่องมาจากอาจารย์จินนี่ภูไทถูกส่งตัวเข้าห้อง ไอ ซี ยู หลังจากเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ตามตัวที่น่าเป็นห่วงคือโดนจุดสำคัญบริเวณหน้าและลำคอสาเหตุเกิดจากความหวังดีเห็นกองขยะหลังรีสอร์ทด้วยความอยากจัดการขยะกองนี้จึงนำน้ำมันเบนซินมาราดเพราะขยะกองนี้มีความชื้นจึงต้องหาตัวช่วยเมื่อจุดไฟเผาไฟจึงลุกลามไปติดที่เสื้อผ้าอาจารย์พยายามดับไฟอย่างสุดกำลังแต่ในขณะนั้นไฟไปโดนในส่วนที่สำคัญใบหน้าและลำคอจึงต้องนำตัวส่งเข้าโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นในห้อง ไอ ซี ยู เพื่อนอนสังเกตอาการต่อไปนะครับและอาการตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับอาจารย์สบายใจได้ก็ขอให้อาจารย์จินนี่ภูไทหายไวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ